สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ซ่อมตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นHAKKOนะครับ 101 ตัววัดอุณหภูมิหัวแร้งนะครับ ตัวนี้ครับ temperature นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับวัดโอห์มนะครับกับวัดไฟรั่วนะครับว่าไฟรั่ว กี่โวลต์นะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับนี่พอดีลูกค้าเขาส่งมาซ่อมนะครับ อันนี้คือผมมีตัว ที่ดีอยู่ตัวหนึ่งนะครับ คืองานเนี่ยเป็นของญี่ปุ่นนะครับเนี่ยนะครับ Made in Japan นะครับ ไฟ100โวลต์นะครับพอดีลูกค้าเขาใส่ 220 เข้าไปนะครับ นะครับ มีการแคลเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะ test ให้ดูนะครับ เบื้องต้นนะครับก็คือ เสียบหมดเลย จะเป็นไฟ100นะครับนี่นะครับทีนี้ไฟ100มาแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่เครื่องก็จะวัดอุณหภูมิออกมานะครับ ว่าตอนนี้ 26 องศานะครับ แล้วก็เลือก option นะครับ คือวัด ไฟ AC นะครับ ส่วนไฟ AC เราต้องเสียบปลั๊กจากตรงนี้นะครับ กรณีนี้ก็คือ วัดจากหัวแร้งFX 951 หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ คือวัดฟังก์ชัน AC นะครับ แล้วก็ต่อไปคือวัดโอห์มนะครับ วัดความต้านทานว่า หัวแร้งเราเนี่ยมีไฟรั่วไหม เป็นกาวจริงหรือเปล่า0โอห์มหรือเปล่าอย่างนี้ครับ คือต้องใช้ผ่านพอร์ตนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมวัดอุณหภูมิก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้เพิ่งเสียบหัวแร้งไปนะครับ แล้วก็เอาหัวแร้งเนี่ยนะครับ วางไว้ตรงปลายนี้นะครับ เห็นไหมครับ อุณหภูมิจะขึ้นมาเรื่อยๆครับ คือถ้าหัวแร้งรุ่นที่เขาสามารถปรับอุณหภูมิได้เนี่ย เราจะสามารถ ปรับอุณหภูมิ ตามตะกั่วที่เราใช้นะครับ ตอนนี้เราใช้ตะกั่วกดธรรมดานะครับ ตะกั่วแบบไม่ใช่ ตะกั่ว lead free ก็จะอีกอุณหภูมิหนึ่งนะครับ แต่อันนี้มันเป็นตะกั่ว โบราณที่เราเคยใช้กันมานะครับ แล้วตัวนี้มันจะบูตได้นะครับ อุณหภูมิ เดี๋ยวเราจะดูกันนะว่าหัวแร้งHAKKOนะครับ รุ่นที่เราใช้กันนะครับ รุ่น 980 นะครับ ไฟ 220 โวลต์ 20 วัตต์นะครับ ถ้ามีปุ่ม กดสีเหลืองเนี่ยจะเป็น 130 วัตต์นะครับ นี้เรา ลองแบบไม่กดนะครับ แล้วก็วางไปเลยนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 289 องศานะครับ 290 นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการกดบูตนะครับ นี่นะครับ กดบูต อยู่ประมาณ 10 วินะครับ กดนานไม่ได้นะครับเพราะหัวแรงจะไหม้นะครับ แล้วก็ไส้เดี๋ยวจะขาดไวนะครับ ปลายก็จะเสียนะครับ แล้วก็วางไปเลยครับ ตอนนี้อุณหภูมิขึ้นไปเป็น 350 ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตามความร้อนที่เรากดนะครับ จนถึง 380 นี่ครับ อันนี้ก็สามารถใช้กับตะกั่ว lead free ได้แล้วนะครับ 380 จนถึง 410 นะครับ นี่นะครับ 420 ปล่อยก่อนนะครับ นี่เกิน 10 วิไปนานแล้วนะครับ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ 446 องศานะครับ รุ่น ที่ผมใช้เป็น FX 951 นะครับ สามารถปรับ อุณหภูมิหัวแรงได้นะครับ บางรุ่น เป็นปรับแบบหมุนนะครับ ไม่สามารถดูได้ว่า อยากจะตั้งกี่องศา ถ้า FX 951 เราตั้งได้ว่าเราอยากจะเอากี่องศานะครับ ในที่นี้คือผมยัง ของยังอยู่อีกที่หนึ่งนะครับ อันนี้คือรีวิวการใช้ง่ายๆนะครับ อุณหภูมิเริ่มลดลงมาแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ อาการที่เสียมันก็คือ หม้อแปลงไหม้นะครับ นี่นะครับหม้อแปลงไหม้ นี่นะครับ ผมไม่รู้ว่าหม้อแปลงนี่กี่โวลต์นะครับ แต่ถ้าดูจากวงจรนะครับนี่นะครับ วงจรเนี่ยจะมี อุปกรณ์อยู่ตัวหนึ่งนะครับ คือบิตนะครับ เราดูจากบิตได้นะครับ มี capa 2ตัวนะครับ มี regulate 2ตัวนะครับ เบอร์ 7805 นะครับ อีกอันก็คือ 7905 ผมพยากรณ์ได้เลยนะครับ ไฟนี่นะครับ หม้อแปลงเนี้ยแค่ 9 โวลต์นะครับ rectify ออกมาได้ประมาณสัก 12 โวลต์กว่าๆนะครับ ถึง 15 โวลต์นะครับ แล้วก็เอามา regulate นะครับ ผ่านIC regulate ตัวนี้นะครับ 2 ตัวนี้นะครับ ให้เหลือไฟบวกลบ บวก 5 โวลต์กับลบ 5 โวลต์นะครับนี่ อันนี้คืองานญี่ปุ่นนะครับ เนี้ยบมากนะครับ นี่นะครับ ดูงานด้านในญี่ปุ่นเรเลออมรอนนะครับ เดี๋ยวเราจะ ทำการเปลี่ยนนะครับ เราจะพันหม้อแปลงนี้ใหม่ให้มันเป็นไฟ 220 นะครับ หรืออาจจะไม่ต้องพันใหม่ก็ได้ครับ เสียเวลาครับ หาซื้อเลยนะครับ ไฟเข้า 220 นะครับ 2 เส้นนี้นะครับ ส่วน 3 เส้นนี้ก็เลือกเป็นหม้อแปลง 9 โวลต์ center tap ก็ได้นะครับ 9 โวลต์ที่มี center tap center tap อยู่ตรงกลางนะครับ นี่ครับ 909 อย่างนี้นะครับ จบครับ แล้วก็มาใส่แทนตำแหน่งนี้นะครับ ความสูงนะครับ ห้ามเกินหม้อแปลงนี้ เดี๋ยวจะใส่ กล่องนี้ปิดฝาไม่ได้นะครับ ก็ผมก็รีวิวเท่านี้นะครับ ส่วนเราจะใช้ switching ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ ต้องหาวงจรที่มีขนาดเล็กนะครับ เนี่ยใส่ตรงนี้ไปนะครับ โอเค จบคลิป การซ่อม HAKKO FG101 เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ